นี่ค่ะ พุดดิ้งของเรา
สวัสดีครับพบกับเมนูวันหยุดอีกครั้งนะครับผมวันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะครับ เรามาทำขนมหวานแล้วก็จะมาดูว่าใครเป็นคนทำติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมกันนะคะ เป็นเมนูพุดดิ้งขนมปังคาราเมลค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ก็จะมีขนมปังสามแผ่นนะคะ แล้วก็ไข่ไข่ไข่ไก่ห้าฟอง แล้วก็นมข้นจืด นมข้นหวาน แล้วก็น้ำตาล ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวคาราเมลกันก่อนนะคะ เราก็ใช้น้ำตาล ห้า ห้าช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย ก็ใส่น้ำไปหนึ่งช้อน ครึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ตอน ตอนนี้เราจะไม่ ไม่คนนะคะ ให้ ให้น้ำตาลกับน้ำเขาละลายไปเอง เดี๋ยวรอ รอสักครู่หนึ่งค่ะ พอคาราเมลของเรานะคะ เริ่ม เริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว เราก็เริ่มคนนะคะ คนเขา หลังจากที่คาราเมลของเราได้แล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นลงสักนิดนึง เราก็ นำไปเทใส่ภาชนะที่เราจะใช้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาทำตัวพุดดิ้งนะคะ เราก็ใส่ขนมปัง เราก็ฉีกฉีกไปนะคะ ฉีกขนมปังใส่ลงไป แล้วก็ไข่ไก่ ใส่ลงไป ห้าฟองนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นนมข้นจืดหนึ่งกระป๋อง ใส่ลงไป แล้วก็ นมข้นหวานนะคะ ใส่นมข้นหวานลงไป ใส่เกลือนิดนึงค่ะ อันนี้ถ้าบ้านไหนมีวานิลานะคะ ก็ใส่กลิ่นวานิลาเข้าไปด้วย แต่ตอนนี้เราเราไม่มีเราก็ไม่ได้ใส่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาไปปั่นเลยค่ะ ปั่นให้เข้ากันนะคะ ค่ะเราก็มากรองใส่ภาชนะที่เราจะนำไปนึ่งนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ เราใช้เป็นนึ่งก็ใส่ไปเลย เรากรองเพื่อให้เนื้อของเขาเนี่ยละเอียดนะคะ เวลานึ่งเราจะได้ จะได้เนื้อที่เนียน เราก็นำขนมของเรานะคะ ไปไปนึ่งค่ะ ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ค่ะหลังหลังจากที่เรานึ่งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็มามาเปิดดูกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรายกยกขึ้นมาแล้วก็พักให้เขาเย็นสักนิดนึงนะคะ เราก็ค่อยๆ แสะขอบเขาออกนะคะ นี่ค่ะ พุดดิ้งขนมปังคาราเมลของเราเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ พุดดิ้งของเรา